ดูด่วนญี่ปุ่นไว้ใจและยอมรับแข้งไทยมาก ส่วนซัปโปโรอุ่นเครื่องดี สุภโชคค่อยเป็นค่อยไป ปิดท้ายเจริญศักดิ์เซเลโซเล่นดี ได้ลงเกมอุ่นเครื่องถึง เจ็ดสิบ นาที เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของนักเตะไทยในการไปค้าแข้งเจลีกกัน แต่ช่วงแรกนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันก่อน รวมไปถึงแนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น สิบห้า บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ช่วงแรกเนี่ยผมจะขอไปพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลเจลีกฟุตบอลญี่ปุ่นกันหน่อย มันมีหลักฐานชี้ชัดนะครับว่าฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยให้การต้อนรับแล้วก็เชื่อมั่นในนักเตะทีมชาติไทย นักเตะไทยอย่างมากนะครับพอล่าสุดเนี่ยมีการขึ้นทะเบียนการแข่งขันฟุตบอลเจลีกฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนะครับ ปรากฏว่าฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยถ้าใครสังเกตนะเขาจะไม่ได้ใช้นักเตะต่างชาติเยอะ เขาจะเน้นการพัฒนานักเตะญี่ปุ่นส่งออกไปต่างประเทศให้ได้เยอะที่สุด เพื่อจะเป็นผลดีต่อทีมชาติญี่ปุ่นของเขานะครับ เพราะฉะนั้นการที่นักเตะต่างชาติคนหนึ่งจะไปเล่นฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยต้องได้รับการยอมรับและเขาก็สเกลมาเป็นอย่างดี นักเตะต่างชาติที่ได้ไปค้าแข้งในฟุตบอลญี่ปุ่นเยอะที่สุดเนี่ยจากการขึ้นทะเบียนล่าสุดนะครับจากข้อมูลของเจลีกเนี่ยปรากฏว่าอันดับหนึ่งคือบราซิลนะครับเก้าสิบเอ็ด คนไม่แปลกใจเพราะบราซิลกับฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยมีสายสัมพันธ์อันดีต่อการรวมไปถึงคุณภาพนักเตะบราซิลเนี่ย เป็นสิ่งที่ ฟุตบอลเจลีกเขาใช้งานอยู่แล้วนะครับดาวซันโบเอยอันเดอร์สันโลเปสหรือใครหลายๆคนก่อนหน้านี้นักเตะบราซิลอันดับสองเนี่ยเป็นเกาหลีใต้เกาหลีใต้สามสิบห้าคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูนะคุณผู้ชมอันดับสามเนี่ยเป็นสเปนหกคนนะ สเปนหกคนเองไม่เยอะและ อันดับสี่นักเตะต่างชาติที่มาค้าแข่งในเจลีกมากที่สุดปรากฏว่าเป็นของนักเตะไทยครับที่มีถึงห้าคนด้วยกัน อ่าก็จะมีเนี่ยเอาที่เป็นลีกสูงสุดลีกหนึ่งลีกสองลีกสามนะครับ เจริญศักดิ์กับเซเลโซ สุประโชค เอกนิต จากซัปโปโรแล้วก็เอฮิเมะในเจลีกสองแล้วก็ชนะพัฒน์บัวพันธ์กับธวัชชัยอินประโคนโอ้โห เราเป็นอันดับสี่ที่ ทีมญี่ปุ่นจะดึงนักเตะไทยไป เล่นไปใช้งานคุณผู้ชมโอ้โห สุดๆครับถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะคุณดูอาเซียนทีมอื่นนี่ไม่มีเลยเห็นไหมเวียดนามไม่เห็นเลยนะอินโดก็ไม่มีแล้วแล้วใครอีกอะฟิลิปปินส์มาเลไม่มีเลยเห็นได้ชัดว่าโหญี่ปุ่นเนี่ยไว้ใจนักเตะไทยคือถ้าเกิดจะดึงนักเตะจากอาเซียนไปพัฒนาไป แข่งขันเนี่ยนักเตะไทยจะถูกเป็นตัวเลือกอันดับแรกๆเลยว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับคุณผู้ชม จากนั้นขยับไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของนักเตะไทยในเจลีกกันหน่อยนะครับอัปเดตเซเรโซโอซาก้าตอนนี้ต้นสกัดของเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรก็กลับไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่ญี่ปุ่นและเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะลงสนามในศึกฟุตบอลเจลีกนัดแรกด้วยการเจอกับกัมบะโอซาก้านะครับเป็นเกมเยือนในวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ Panasonic Stadium ซุอิตะน่าดูมากครับคุณผู้ชม จากการไปเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมล่าสุดเนี่ยทางฝั่งเซเรโซโอซาก้าก็มีโปรแกรมอุ่นเครื่องนะครับตอนนี้เจริญศักดิ์ก็เรียกได้ว่าฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นอยู่ในช่วงเวลาปรับตัวแล้วก็อยู่ในทีมเนี่ยเป็นชุดสองชุดแรกก็จะเป็นพวกสิบเอ็ดตัวจริงใช่ไหมชุดสองเนี่ยก็จะเป็นบรรดานักเตะใหม่ซึ่งเจริญศักดิ์เนี่ยอยู่ในชุดนั้น และล่าสุดเนี่ยเซเรโซโอซาก้าอุ่นเครื่องนะครับเจอกับทีมเจลีกสองอย่างโตกุชิมะวอติส โอ้โห บอกเลยนะครับว่า เป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเซเรโซโอซาก้านะครับเล่นกันเนี่ยครึ่งละสี่สิบห้านาทีจำนวนสามครึ่ง เซเรโซเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับจากวิตอร์บูเอโนโชตะคิตาโนะแล้วก็คาเครุฟูนาคิส่วนเจริญศักดิ์วงกรเนี่ยได้รับโอกาสลงเล่นเป็นชุดที่สองก็คือเขาจะมีสิบเอ็ดตัวจริงลงไปชุดแรกและเจริญศักดิ์เนี่ยอยู่ในชุดที่สองเลยนะเฮ้ยถือว่าดีนะ คืออยู่ในชุดที่สองแสดงว่าตอนนี้ก็จะเป็นตัวเลือกในมานั่งสำรองอ่ะ ถ้าชุดสามเนี่ยมันต้องรอให้สำรองเจ็บใช่ป่ะแต่เนี่ยเจริญศักดิ์อยู่ในชุดที่สองแล้วก็ได้ลงเล่นไปทั้งหมดเจ็ดสิบนาทีนะครับรายงานจากพี่ปองล่ามของเจ้าเท่เจริญศักดิ์เนี่ยเขาบอกว่าเจ้าเท่ก็ยังคงทำผลงานได้ดีตามที่ซ้อม แล้วก็ที่สำคัญมีจังหวะสวยๆและเจ้าเท่ยังคงทำงานหนักอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะอยู่ในสควอตชุดลุ้นลงสนามให้ได้ผมว่าต้องเริ่มแบบนี้ก่อนเจริญศักดิ์เนี่ยอยู่ในชุดที่สองให้ได้เพื่อจะอยู่ในตัวเลือกในการมีชื่อให้กับเซเรโซโอซาก้า ไล่ไปทีละสเต็ปอุ่นเครื่องให้ดีซ้อมให้ดีมาอยู่ใน squad อาจจะต้องเริ่มเป็นตัวสำรองถ้าเป็นตัวสำรองได้รับโอกาสลงเล่นก็ต้องโชว์ฟอร์มให้ดีเดี๋ยวถ้าเกิดทำได้เนี่ยโอกาสในการเป็นชุดหลักก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจให้กับเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรน้องคนนี้ตั้งใจมากผมการันตีนะครับไปแบบตัวคนเดียวไปโฟกัสฟุตบอลล้วนๆครับคุณผู้ชมและยังมีเวลาให้เจ้าเท่ได้โชว์ฟอร์มอีกในเกมอุ่นเครื่องเพื่อที่จะมีชื่อในเกมแรกที่เจอกัมบะโอซาก้านะครับนัดต่อไปของเซเรโซโอซาก้าเนี่ยจะมีคิวเจอกับเวลกตะเซนไดนะครับทีมจากศึกเจลีกสองอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าเจ้าเท่จะ ยิงประตูได้หรือเปล่านะหรือมีแอสซิสต์หรือเปล่านะในนัดต่อไปของเกมอุ่นเครื่องนะครับเขาบอกว่าบอลยุคปาปาสเนี่ยเล่นมันก็เดี๋ยวรอดูนะครับเซเรโซยุคใหม่ จากนั้นขยับไปดูฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรกันหน่อยนะครับต้นสังกัดของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินะครับก็มีเกมอุ่นเครื่องอย่างต่อเนื่องปรากฏว่าซัปโปโรภายใต้การคุมทัพของไดกิอิวามาสะเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นที่รู้จักนักฟุตบอลไทยเป็นอย่างดีเนี่ยผลงานในเกมอุ่นเครื่องดีมากๆนะครับมีชนะ เอฟ ซี ซิริโอเล่ทีมระดับลีกประจำจังหวัด สิบเอ็ด ลูก แล้วก็มีเสมอโทชิงิ เอส ซี จากเจลีก สอง หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็มีชนะวีวาเลนนางาซากิทีมจากเจลีก สอง เช่นเดียวกันเนี่ยสองต่อหนึ่งและเกมล่าสุดในในเกมอุ่นเครื่องเสมอกัมบะโอซาก้าสองประตูต่อสอง หลายคนไปดู สิบเอ็ด ผู้เล่นนัดที่อุ่นเครื่องกับกัมบะโอซาก้าเนี่ยเฮ้ยถือว่า สิบเอ็ด ตัวจริงของซัปโปโรเนี่ยยังมีตัวหลักๆอยู่นะยังมีซูเกโนะมีเรโอโอซากิเรียวทาคาโอะปาร์คมิงกยู โทยะนากามุระ แล้วก็มีทาคามิเนะอาราโนะคอนโดเรียวตะอาโอกิฮารุโตะชิราอิแล้วก็อามาดูบากายโยโกส่วนหลายคนถามแล้วเช็คไปไหนทำไมไม่อยู่ใน สิบเอ็ด ตัวจริงชุดแรกของซัปโปโรตอนเนี้ยเช็คคือไปร่วมฝึกซ้อมช้ากว่าเพื่อนร่วมทีมนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะยังไม่เร่งให้เช็คอะได้ แบบ ให้ร่างกายแบบต้องขยับไปเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมอุ่นเครื่องเลยเขาค่อยๆให้เช็คแบบฟื้นฟูร่างกายแบบเพราะเขาเพิ่งผ่านโปรแกรมหนักมาแล้วเช็คก็เจ็บก่อนที่จะ ช่วยทีมชาติไทยใช่ป่ะตอนนั้นน่ะเจ็บแล้วต้องใช้เวลาพักเพราะฉะนั้นเขาจะทะนุถนอมร่างกายของสุภโชคเพื่อให้พร้อมที่สุดในเกมแรกของฟุตบอลเจลีกสองนะครับที่จะเจอกับโออิตะเทนิตะสถานการณ์ในทีมของเจ้าเช็คไม่น่าห่วงผู้ชมแต่ตอนนี้คือซัปโปโรเขาทนุถนอมถ้าเกมอุ่นเครื่องเกมไหนที่ ที่ก่อนเกมอ่ะเดี๋ยวจะเห็นเช็คกลับมาแต่ตอนนี้อาจจะต้องลงไปยืดเส้นยืดสายก่อนเพราะว่านักเตะที่มาหลังๆเนี่ยความฟิตยังไม่เท่ากับช่วงพวกที่มาตั้งแต่แคมป์แรกเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเช็คลงมาเนี่ยก็จะมาแทนที่ของฮาคุโตะชิราอิ โหสีหน้าแนวรุกของซัปโปโรเนี่ยก็จะได้เห็นเป็นอามาดูบากายโกเรียวตะอาโอกิแล้วก็สุภโชคสารชาตินะครับแล้วก็มีคอนโดเล่นขวาส่วนซ้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของปาร์คมินกยูก็รอดูนะครับสุภโชคก็เรียกได้ว่าตอนนี้พยายาม เรียกความฟิตให้กลับมาเท่าเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ที่สำคัญคืออาการบาดเจ็บ ตอนนี้ทีมแพทย์ซัปโปโรยืนยันเลยว่าปีนี้นักเตะในทีมซัปโปโรจะไม่มีใครเจ็บจะทนุถนอมให้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มฤดูกาลเนี่ยเดี๋ยวเช็คจะได้ กลับมาอยู่ในสควอตชุดหลักเพื่อได้ลงเต็มๆแล้วก็พร้อมลงเล่นเกมแรกที่จะเจอกับโออิตะทินิตะนะครับในวันที่ ในช่วงเดือน กุมภาพันธ์ที่กำลังจะมาถึงในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับก็เดี๋ยวรอดูส่งกำลังใจกับสุภโชคสารชาติกันได้นะครับก็ยังคงเป็นตัวหลักของทีมซัปโปโรแล้วก็เป็น คนที่ แฟนบอลซัปโปโรคาดหวังให้ผลงานดีให้ได้นะครับก็เดี๋ยวรอดูฟอร์มของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติกันนะครับในเจลีกสองนะครับก็มีถ่ายทอดสดแน่นอนนะผ่านทางน่าจะเป็น บี จี Sport ถ่ายนะครับสำหรับทางฝั่งของซัปโปโรนะขณะที่ทิ้งท้ายคลิปนี้กันที่เรื่องราวของเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยนะครับตอนนี้ก็ฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นอยู่กับทีมเอฮิเมะ เอฟ ซี นะครับสถานการณ์ในทีมของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ก็ถือว่าดีมากๆครับได้รับโอกาสลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็เป็นนักเตะ ที่คนญี่ปุ่นยอมรับเพราะมีดีกรีอุระวะเรดไดมอนด์มาแล้วล่าสุดเนี่ยก็มีการเปิดเผยทีมงานที่จะมาช่วยบุ๊กในการสร้างความสำเร็จที่เอฮิเมะ ชื่อของพี่แชมป์นะครับ อดีตล่ามของพี่มุ้ยธีรศิลป์ล่ามของ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วก็มาโกโตะเทกุระโมริจะเข้ามารับหน้าที่เป็นล่ามให้กับเอกนิษฐ์ปัญญาโอ้โหพี่แชมป์เนี่ยภาษาฟุตบอลเนี่ยเป๊ะแล้วก็เคยไปอยู่ญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการปรับตัวไม่น่าห่วงและการทำงานร่วมกันก็น่าจะดีแล้วผมได้เจอพี่แชมป์ก่อนเขาจะไปญี่ปุ่นเนี่ยเขาตั้งมั่นเลยนะว่าเขาอยากจะช่วยบุ๊กให้ไปให้สุดทางในฟุตบอลเจลีกให้ได้ตอนนี้บุ๊กก็มุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมกับทีมอย่างหนักนะครับก็เดี๋ยวรอชมฟอร์มกันนะนี่ก็เป็นการอัปเดตเรื่องราวของนักเตะไทยในเจลีกนะครับก็สู้กันให้เต็มที่ทุกคนนะเพื่อโอกาสลงสนามคือปีนี้เป็นปีที่นี่คือนักเตะไทยเจนใหม่หมดเลยถ้าเกิดไปแล้วได้ลงเล่นเนี่ยโอ้โห คนญี่ปุ่นก็จะยอมรับนักเตะไทยมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับอัพคลิปนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับรวมไปถึงแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ